ราศีที่ในช่วงนี้งานรุ่งดวงพุ่งเกิดโชคลาภแบบไม่คาดฝัน ได้แก่ ได้แก่ชาวราศีสิงห์ฟันธงครับ คือราศีสิงห์เนี่ย ต้องทราบก่อน ว่าตั้งแต่หนึ่งมีนาคมปีที่แล้ว ดาวเสาร์ยกมะเร็งชะตาและอยู่ไปสองปีครึ่ง แต่มันก็เป็นจังหวะเวลาที่มันจะต้องรู้ต้องทราบต้องเข้าใจกันว่าแรงกดดันความตึงเครียดโดยเฉพาะใครที่มีคู่ครอง มีคนรัก มีหุ้นส่วน มันจะมีแรงกดดัน ถ้าใครไม่มีคู่มันก็ไม่มีปัญหา ใครทำงานไม่มีหุ้นส่วนหรือจะต้องมีอะไรเชื่อมสัมพันธ์กันก็ไม่มีปัญหา เพราะดาวเสาร์เล็งชะตามันมาจากแรงกระทบจากภายนอก อันนี้เป็นเบื้องต้นก่อนนะ อ้าวแล้วทำไมบอกว่าในช่วงนี้งานรุ่งดวงพุ่ง เพราะว่า จะมีดาวโคจรอยู่ในเรือนกัมมะห้าดวง ตั้งแต่ปักหลังของเดือนพฤษภาจำได้ไหม ดาวมฤตยูดาวพฤหัสบดี ที่อยู่แล้ว แล้ววันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภา ดาวศุกร์ยกมาอีกหนึ่งดวง วันที่ยี่สิบห้าพฤษภาดาวพุธยกไปอีกหนึ่งดวง แล้วยังมีดาวอาทิตย์ จรร่วมอีกด้วยเป็นดาวห้าดวง ดาวห้าดวงในภพกัมมะเนี่ยในทางโหราศาสตร์ถือว่าได้ปัสสาวะองค์เกณฑ์ คือได้องค์เกณฑ์แห่งความมั่นคง เพราะฉะนั้นใครที่เกิดราศีสิงห์ ได้ติดตามดู ฟันธงสิบสองราศี on social คุณก็ใช้จังหวะปักหลังของพฤษภาปักแรกมิถุนาทุ่มสุดตัวลุยสุดกำลังไม่งอมืองอเท้ามันก็จะหวังได้ ว่าจะสำเร็จจะมีโอกาส เพราะฉะนั้นอาจารย์ไม่เคยเชื่อหรอกว่าทุกอย่างมันจะมาโดยไม่มีเหตุปัจจัย แล้วก็ทุกช่วงเวลาไม่มีการเวลาไม่มีทุกอย่างมีการเวลาว่าถึงเวลาถึงจังหวะอย่างเงี้ยตรงเนี้ยงานรุ่งเพราะมันมีความต่อเนื่อง จากที่ผ่านมาแล้ววันที่สิบมิถุนายนดาวพุธจะยกเข้าเรือนที่เรียกว่าลาภะ แล้วมีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี วันที่สิบสี่มิถุนายน นะดาวศุกร์ยก เข้าเรือนลาภะอีกแล้ว สิบห้ามิถุนายนดาวอาทิตย์ยกเข้าเรือนลาภะเห็นไหมฮะดาวไปชุมนุมในเรือนลาภะจึงบอกว่าเกิดโชคลาภ เห็นไหม ที่ตั้งเป็นประเด็นว่าราศีในช่วงนี้งานรุ่งดวงพุ่งเกิดโชคลาภเพราะดาวจากเรือนกัมมะมาสู่เรือนลาภะแปลว่าคุณที่เกิดในราศีสิงห์คุณได้ดูคลิป ฟันธง สิบสอง ราศี on social อย่างต่อเนื่องติดตามแบบกระชั้นชิดประกอบกิจแบบทุ่มสุดกำลัง จังหวะนี้จะเกิดลาภผลแล้วจะเกิดความต่อเนื่อง จะมีโอกาสนี่คือความหมายอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นขอให้ใช้ข้อมูลในทางโหราศาสตร์เป็นสถิติสำหรับการวางแผนชีวิต ไม่ใช่ข้อมูลทางโหราศาสตร์เป็นข้อมูลที่หวังว่าจะให้เป็นให้มีโดยไม่มีเหตุปัจจัยไม่ได้หรอก ไม่เอานะ คำพยากรณ์ของหมอดูไม่ใช่แปลว่าทักเพื่อให้เกิด แต่ทักเพื่อให้ใช้จังหวะนั้นเหมือนกับฝนตกอะเวลานี้รู้ว่าฝนตกลุยเต็มที่ในการรองน้ำฝนอ่าโอ่งกระมังแท้งต้องเตรียม ไม่เตรียมคุณจะน้ำฝนได้ไงฝนตกฝนตกคุณไม่เตรียมโอ่งกระมังแท้งเพื่อใส่น้ำคุณไม่ได้หรอก ความหมายอย่างนี้เพราะฉะนั้นนี่คือจุดของจังหวะชีวิตเพราะฉะนั้นช่วงนี้ให้หาโอกาสไปทำบุญให้ดวงวิญญาณทารกที่ถูกทำแท้งเพราะ กำหนดนัดหมายกันทุกปี ในเวลา สี่ห้า ปีหลังมาเนี่ยนะอาจารย์เป็นผู้นำเป็นประธานจัดพิธีทำบุญให้ดวงวิญญาณทารกที่ถูกทำแท้งเนี่ยมาเป็นปีที่สิบสี่รวมถึงปีนี้ที่จะจัด สิบสาม สิบสี่ กรกฎาคมเสาร์อาทิตย์สุดท้ายก่อนวันเข้าพรรษานะครับปีนี้จัดที่วัดเจ้าอาม ดังนั้นคุณสามารถที่จะ ติดต่อเพื่อบอกรับการเป็นเจ้าภาพออกโรงทานหรือเป็นเจ้าภาพถวายพระไตรหรือทำบุญต่างๆเพื่อสมทบปัจจัยสร้างอาคารปฏิบัติธรรมได้ตามไลน์ดีข้างล่างนี้หรือไปที่วัดเจ้าอามเลยนะครับ คุณอาจจะเคยทำแท้งหรือไม่เคยทำได้หมด ไปที่บ้านเด็กอยู่ตรงลานเทพ มีพระสงฆ์รับสังฆทานอยู่นะครับไปทำบุญให้เขา การทำบุญอุทิศเขาให้เกิดกำลังว่าให้มีคนจะมีโชคลาภในจากวิญญาณพวกนี้แปลกนะเขาไม่เคยมีใครช่วย พอเราทำบุญให้เขาเขาคือความชื่นใจเขามีกำลังบุญวาสนาบารมีเขาก็ช่วยเรานะครับแล้วไหว้สักการะองค์วิรูปักโขอธิบดีนคราช นะครับจะได้อยู่ที่ลานเทพเจ้าอามด้วยเช่นเดียวกันจะได้เป็นมงคลโชคมงคลลาภปีนี้ปีมะโรงปีพญานาค หาพญานาคสี่ตระกูลติดตัว เป็นมหามงคลชัยให้เกิดสมบัติพญานาคราชเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้ งานรุ่งดวงพุ่งและเกิดโชคลาภแบบไม่คาดฝันด้วยนะแบบไม่คาดฝันได้แก่ ชาวราศีสิงห์ฟันธงครับ